มึงช่วยกูหน่อย
เพื่ออะไรอ่ะมันมีอะไรที่อยากได้มากกว่างานอีกเหรอ
มีมากกว่านั้นอีก
เงิน
ทุกคนไปขอแล้วจะได้สมหวังไปขอผั
ทำไมถึง
ว ขอเหอะเพื่อน
มารับเพื่อนพูดสิ
มึงช่วยกูหน่อย
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปที่สักที่หนึ่ง ว่ามันไม่ไหวแล้วเว้ย
ทำไมวะชีวิตมันเศร้าหมองเหรอชีวิตมันเศร้าหมองเหรอ
มันต้องลอง โควิดก็กลัวนะ
ที่ไหนบอกกูก่อน
โควิดก็กลัวนะแต่มีบางอย่างที่ก็แบบก็อยากได้ไง
งานเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
มันมีอะไรที่อยากได้มากกว่างานอีกเหรอ
มีมากกว่านั้นอีก
เงิน
ก็ใช่อยู่ก็อยากได้อยู่แต่ก็ยังมากกว่านั้นอีกนะอันดับหนึ่ง
มีอะไร อันดับหนึ่งงานมากกว่างานมากกว่าเงิน
เออ
คือ
ไปขอผัว
จริงปะเนี่ย
จริง
ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่แถวแถวเสาชิงช้านะคะทุกคน ที่เนี่ยเขาบอกว่าแบบ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ทุกคนไปขอแล้วจะได้สมหวังและสมปรารถนา
เอาข้อมูลมาจากไหนอ่ะ
รีวิวไง ก็บอกแล้วไงกูบอกมึงแล้วตั้งแต่ต้นปี
ว่า
ปีนี้กูต้องมีผัว
จริงจังกับเรื่องนี้เลย
จังมาก
ไม่ของาน
อันดับหนึ่ง
ไม่ของานไม่ขอเงินผัวก่อน
ใช่ ใช่
ไหว้องค์แม่เขาใช้ดอกอะไรจ๊ะ นี่เหรอฮะ
พวงใหญ่ได้เลย
นี่เหรอ
พวงเล็กได้ไหมแม่
เอาวงใหญ่อะดีแล้ว
พวงใหญ่เท่าไหร่แม่
เอาไป100เดียวขายแล้วขาย200น่ะเดี๋ยวแถมพวก
แล้วพวงเล็กอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยว ของกูกับดาว เนี่ยคนละพวงคนละร้อยเอง
ไม่หนูไหว้คนเดียว
แม่เดี๋ยวก่อน แม่ให้พวกหนูตัดสินใจก่อนแม่
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> เนาะแม่เนาะแม่อย่าพูดความเนาะ
โอเค โอเคโอเค
ใจเย็นค่ะคือแม่จะจับให้แล้วอ่ะ 3-4 พวงกูคนเดียว
แม่
ไม่ใช่
ทุกคนกูคนเดียวตั้ง3-4 พวง
เพื่อนจะมาขอเรื่องความรักแม่มีสถานที่แนะนำไหม
ความรักมันต้องขึ้นไปข้างบนมันปิดแล้ว
มันปิดแล้วเห็นไหมแสดงว่ามันไม่มีวงที่จะมีผัวใช่ไหมแม่พูดสิ
ไม่ได้
แม่พูดกลับมาหน่อย
เออ เออ
แม่หนูต้องขออะไรบ้าง
ขอถ้าบอกว่าขอให้มีคู่ครอง
ไม่ได้ ว่ากูได้
มึงถึงแล้วที่มึงจะพามา
เดี๋ยวเขาไปดูทำไมมันเงียบอย่างนั้นน่ะ ในเน็ตเขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่ามาขอเรื่องความรักไงที่นี่ มึงพามาที่ไหนนะดูซิ เข้าไปไหว้ได้ไหมครับ ปิดแล้วเหรอ มึงปิดแล้ว
ตัวฉันหาย เหลือแต่ไฟแช็ก
นิดนึงไม่ได้เหรอพี่
งงมากนิดนึงได้ไหมคะ เพราะชีวิตหนูจะจบเลยนะ ใช่ไหว้เจ้าแม่ใช่ใช่ ใช่ค่ะหนูมาไหว้เจ้าแม่
คุณผู้ชม ดวงมันควรจะไม่มีผัวเนาะ
งงมาก เจ้าหน้าที่บอกว่าปิดแล้วงงมากนี่เวลา
เขาปิดกี่โมงฮะ
อ๋อ งงมากที่เวลามาเที่ยงนะ มาเที่ยงไงนะแดดอย่างนี้ก็แบบไม่กลัวเลยนะ อยากไปวางข้างในเลยอ่ะ
เปิดไม่ได้เขาล็อกอยู่ไม่เห็นหรือไง
ไม่เดี๋ยวกลัวไม่ได้
นั่นน่ะมันจะมีชุดพระอีกเนี่ยสวยสวยเหมือนกันนี่แหละเป็นชุดก่อนกระจกไว้เลย
ขอเรื่องความรักใช่ไหม
มันก็ขอได้
เพื่อนน่ะอยากมีผัวมาก
โอ้ย
ดูหน้าเพื่อนเพื่อนอยากมีผัว
ลูกบอกโอ้ยอ่ะ
เพื่อนดูหน้าเพื่อน ลุง
จริงๆเนี่ย
เพื่อนลุงเชื่อไหมว่าเขาไม่เคยมีแฟนเลย ลุงอะถ้าขอปุ๊บคิดว่าจะได้หรือเปล่า
ได้ ถ้าเขาไม่เลือก
อ่า
จริง ผู้ชายอย่าเลือกมาก
อ่ะ
เขาอยู่ที่ดูที่ใจเขาจริงใจหรือไม่จริงใจเท่านั้น ว้าว สังเกตดูเขาดูความพูดเขา
สิ่งที่ขอไป
คือ <laughs> ไม่อยากพูดเลยอ่ะเป็นคนที่เสี่ยงเสี่ยงจริงแล้วไม่เคยจะได้ดีเลยอ่ะพูดเลย
ลองดูอ่ะตอนนี้เขาอาจจะเปิดทางให้มึงก็ได้
จริงๆ
อีพระ
ถ้าหล่นแบบนี้แปลว่าต้องมี
ต้องหยิบมาสักเลขหนึ่ง
เนี่ยเป็นคนที่ทำแบบ โอ้ยฉันชอบเลขห้าเพราะว่าแบบ เลขห้าใช่ปะเพราะมันฮ่าฮ่าฮ่าชีวิตจะได้มีแต่เสียงหัวเราะ ไปที่ห้าว่าไว้ให้เห็นชัดอย่าอึดอัด อกใจ ไปเลยหนอ ไม่ควรคิดเกินเหตุไม่พอ ไม่มีข้อคิดร้ายในตัวใคร การทุกข์ใจไปเปล่าไม่เข้าการ ถือโบราณทำนองจะผ่องใส จะคบคนดูหน้าอย่าเบาใจอุ๊ยเริ่มแล้วนะเริ่มพูดถึงเนื้อคู่แล้วนะ อย่าโลภมากอยากได้ของเขามาแสดงว่าอย่าเป็นมือที่สาม แม้นถามหาเนื้อคู่อยู่ใกล้ครัน
คุณพระ
ยุโรปปะวะ
อ่าน
ยุโรป
ให้จบอ่านให้จบ
ยังไม่ได้สมหวังจงยังคิดคุณพระยังไม่ได้ ยังไม่ได้ จะกูความฝันดับแล้วดับแล้วกันนะความฝัน จะตามติดลูกหนี้ที่ผายผันแสดงว่าเนื้อคู่ก็ไม่ได้ยังจะมีลูกหนี้ติดตามมาอีกโอ้ my god ทายว่าจะไม่พบปะศพ กันส่วนลาภนั้นได้ยากลำบากจริง ทุกกูเริ่มมาแล้วทุกกูเริ่มสะสมแล้ว จะมีลูกเป็นหญิงไม่ได้ยัง เร่งชื่อกรรมทำดี
เชื่อกรรม
เร่งเชื่อกรรมทำดีเป็นที่อิง ประกอบกิจสุจริตยิ่งเป็นนิจเอ่ย เหงื่อแตกเลยว่าแล้วบอกแล้วกูอยากให้กูเสี่ยงเซียมซีกูไม่เคยได้ดีเห็นไหมผัวเขาก็บอกว่าไม่ได้แล้วเนี่ย
มึงตั้งจิตดีๆหรือเปล่า
โชคลาภก็ไม่มี
มึงตั้งจิตดีหรือเปล่า
กูตั้งจิตดีมากสติดีมาก
แต่บอกเลขห้าจะหัวเราะตลอดชีวิตเลย
หัวเราะไม่ออกเลยเนี่ย
อ่ะเราก็ได้ทำการไปไหว้พระขอผัวแล้วที่เรียบร้อยนะจ๊ะเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างเพื่อน
รู้สึกว่าได้นะ
จริงเหรอรู้สึกว่าได้เหรอ
ใช่รู้สึกว่าได้
แล้วได้ขอกำหนดเข้าไปว่าต้องได้เกินกี่ครั้งต้องขอแบบ ระยะเวลาไหมได้บอกไหม
เออว่ะ
อ้าวอีอ่ะมึงไม่ได้บอกระยะเวลา
ไม่ได้บอก
โอ๊ย รอแทบตายแล้วเดี๋ยวเขาให้มึงนู่นน่ะอีก10 ปีข้างหน้านู่นน่ะ
ไม่ต้องได้ปีนี้สิ
มึงไม่ได้บอกเขา
ไม่ได้แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาไง
มึงต้องกำหนด
โอ้ my god ก็ไม่ได้แล้วแหละ ต้องได้ต้องได้แต่กูรู้สึกว่ากูต้องได้แล้วอะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปปรับ
<laughs>
Tinder ละ